สวัสดีครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาทำเมนูไร้น้ำมันเหมือนเดิม วันนี้จะมาทำไข่โรล เรามาทอดไข่ก่อน ไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนครับ แล้วผมชอบทานกระเทียมผมชอบทานกระเทียมแบบที่ไม่มีเกล็ด ไม่แกะเปลือก โอเคพอกระเทียมหอมแล้วผมก็จะใส่ ใส่ไข่เป็ด ใส่ซีอิ๊ว ซอยพริกแล้วก็ซอยหอมต้นหอมลงไปนะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง ลงไปทอดก่อน พอเริ่มสุกก็กลับด้านเปิดไฟอ่อนๆนะครับ ค่อยๆให้มันร้อนให้ทั่วมันจะได้ไม่ไหม้ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับรอให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักแจมนะครับรอให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักแจมลงไปเนาะนะครับพอไข่เริ่มเย็นแล้วก็ผมจะมาปรุง นะครับก่อนอื่นเลยหั่นครึ่งนึงก่อน แล้วผมก็จะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ จะทอดหนาไปหน่อย หนาไปนิดนึงครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้น้ำมันเนาะ หนาอาจจะม้วนยากนิดนึง ใส่แตงกวา ใส่พริกพริกหวานแล้วก็ใส่แครอทลงไป ก็พอเสร็จแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันมาเสียบนิดหนึ่งมันจะได้เข้ามันจะได้อยู่อยู่ทรงเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ไข่โรล เรียบร้อยแล้วครับ เช่นเคยนะครับ You are what you eat นะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ